ได้ยินว่าแกไม่อยากทำงานที่นี่เหรอ แต่ฉันอยากให้แกอยู่ที่นี่อย่างมีความสุขนะ
เอาเหี้ยไปมีความสุขวะ
และเรื่องน้องแกเนี่ยไม่ต้องห่วงนะ ฉันจะดูแลให้ตามสัญญา
ถ้าอยากให้ผมเป็นบริการที่นี่จริงๆอะ ผมต้องเป็นหัวหน้าไอ้สองคนนี้
ดี แกกล้าดี ได้ เพราะตอนนี้ไอ้บิ๊กเองก็ไม่พร้อม
แต่คุณท่านครับ
อ่ะเอาเป็นว่าก็ตามนั้นแล้วกันนะ ไปได้ละ ฉันจะพักผ่อน